สวัสดีครับ มาแล้วนะฮะ กับรายชื่อ ยี่สิบหก นักเตะทีมชาติเวลส์ชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง มีใครติดมากันบ้างไปดูกันเลย เริ่มที่ผู้รักษาประตู สาม คนฮะ ก็มีเวนเฮนเนซี่จากนอตติงแฮมฟอเรสต์ เดนนี่วอร์ดจากเลสเตอร์ซิตี้ แล้วก็อดัมเดวี่จากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด กองหลังก็ใส่มาด้วยกัน เก้า คน มีทางเบนเดวี่จากสเปอร์ เบนคาบันโกจากสวอนซีซิตี้ ทอมล็อกเยอร์จากลูตันทาวน์ โจโรดอนจากแลนด์ คริสเมแฟมจากบอร์นมัธ อีธานเอมปาดูจากสเปเซีย คริสกันเตอร์จากวิมเบิลดัน เนโกวิลเลียมจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ แล้วก็คอนเนอร์โรเบิร์ตจากเบอร์ลี่ แผงกองกลางก็มีด้วยกัน เก้า คน เริ่มที่ซอบาโทมัสจากฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ โจอเลนจากสวอนซีซิตี้ แมทธิวสมิธจาก เอ็ม เค ดอน ดิแลนเลวิตจากดันดียูไนเต็ด แฮร์รี่วิลสันจากฟูลแลม โจมอเรลจากพอร์ตสมัธ จอห์นนี่วิลเลียมจากสวินดอนทาวน์ อารอนลัมซี่จากนีส แล้วก็ลูบินโคเวลจากคาร์ดิฟซิตี้ และกองหน้ากับตัวรุกก็ใส่มา ห้า คนครับ มีแกเรตเบลจากลอสแอนเจลิส เอฟซี คีเฟอร์โมจากบอร์นมัธ มาร์คแฮร์ริสจากคาร์ดิฟซิตี้ เบรนแดนจอห์นสันจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ แล้วก็แดนเจมส์จากฟูลแลม